มาเด้อพี่น้อง กินปิ้งซี้นนำกันจ้า กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนนะจ้า วันนี้เปิดครัวมากับเนื้อย่างหมูย่างจ้า ใจนะอยากกินหมูย่างเกาหลีเนาะพี่น้อง แบบที่เขากินกันนะ เอาผักห่อ แล้วก็เอาใส่ข้าวใส่ผัก น้ำจิ้มราด แล้วก็ห่อมุมเข้าปากโลด แต่ว่าเฮาบ่มีกระทะแบบนี้ เฮาก็ใส่แบบสูตรดั้งเดิมออริจินอลของเรา ตะแกรงย่างไปเลย ว่าแต่มันสุกเนาะ สูตรย่างหมู สูตรหมักหมูของเฮาก็ใส่สามเกลอพร้อมจ้า หอมๆ จักหน่อย ย่างให้มันติดไหม้ๆ ดำๆ จักหน่อยจ้า หมูย่างที่แซ่บมันต้องเป็นแบบนั้น สิย่างบ่ให้มันไหม้บ่ได้จ้า มันย่างถ่านเนาะ ให้มันน้ำมันมันแตกลงไฟมันดังโป๊ะๆ พุ้นพี่น้อง ย่างหมูย่างเนื้อเสร็จ เฮาก็จะมาเฮ็ดน้ำจิ้มต่อจ้า เพื่อไม่ให้สถาบันครอบครัวของเรามีปัญหานะคะ ก็ทำน้ำจิ้มไปสองแบบเลยสิคะ แบบหนึ่งก็สิเฮ็ดแบบส้มเด้อจ้า อีกแบบหนึ่งสิเป็นแบบขม แบบขมนี่บ่ต้องสืบเด้อจ้าว่าของไผ ของอีฉันเองจ้า ขมตายไม่เอาเรื่องนะจ้า แบบส้มก็ใส่บักนาวลงไป น้ำตาลนิดนึงจ้า โคเล่โคเล่ซิมเบิ่งโอเค แม่ยายสอนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ หลังจากนั้นก็สิมาหั่นเนื้อหั่นหมูของเฮาต่อจ้า อย่าหั่นตอนใหญ่เด้อพี่น้อง แข้วบ่ดีเนาะ หั่นตามสถานะแข้วของเฮา แข้วบ่ดีก็หั่นบางๆ ไปจักหน่อย ตามธรรมเนียมเด้อจ้า คนหั่นก็มีสิทธิ์ได้ซิมก่อนจ้า อยากซิมหลายปานใดก็ซิมได้จ้า ตอนหั่นนี่ล่ะ หั่นไปหั่นมาแล้วอยู่เคิ่งหนึ่งจ้า หยอกๆ เด้อจ้า หั่นเสร็จเรียบร้อยก็โรยต้นหอมผักชีไปเลย หว่านลงไปจ้า ให้มันสีสันหน้าตาดูดีน่ารับประทานขึ้นมาหนึ่งระดับจ้า ขั้นตอนการกินนะคะ หมูย่างเกาหลีของเราก็ต้องห่อด้วยผักจ้า ใบผักคะน้าเด็ดมาหน้อยหนึ่ง โปะข้าวลงไป หมูย่างลงไป น้ำจิ้มขมราดลงไป สวบได้จ้า บ่สะใจก็คำสองไปเลยจ้า ใส่หมูสองตอนลงไป น้ำจิ้มหวดลงไป แล้วก็มุมโลดจ้า